นะ ลูกสาวเราเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังอะไร เป็นคนแบบบ้านๆ นิสัยแบบบ้านๆ ขอบคุณค่ะน้องธนพล น้องธนเดช โอ้ ล้อมหน้าล้อมหลัง โอเคทำช่องโออีลา ยืนหนึ่งอีหลาน้อยนะ พี่อนุวัฒน์ สายยืนหนึ่งเด้อ ถ้าครบ100ท่านก็สามารถไลฟ์สดได้ แล้วก็500ท่านสร้างรายได้ ทำแค่ 3,000 ชั่วโมงนะ ทุกคน134ท่านเข้าไปกดพี่อนุวัฒน์เลย นะคะ เข้าไปกดเนาะ กดไม่เสียเงินนะ เข้าไปกดพี่อนุวัฒน์ไม่เสียเงินนะ เขาเป็น FC อีหลาน้อยมานานเลยแหละ แล้วคิดทำช่องทำได้เลย เพราะเงินมันอยู่ในอากาศ อยู่ที่ความสามารถของเรา ขึ้นมาเชียร์ลูกสาวเรา ทำคลิปอีหลาน้อยประจำครับ โอเค อันนี้หน้าแรกเหรอ นะคะ เพราะฉะนั้น ลูกสาวเราFC นะพ่อพ่อแม่แม่พี่รันรู้ว่ารัก รักให้อยู่ในขอบเขตนะคะ ดูพี่รันนี่ <coughs> ไม่ต้องไปเจ้ากี้เจ้าการเขา อยากเจ้ากี้เจ้าการไปเจ้ากี้เจ้าการน้องเอนจี้นู่น น้องเอนจี้เรื่องการแต่งหน้าเรื่องการทำผม เรื่องชุด โอ้เดี๋ยวนี้น้องเอนจี้เขาทำเขาเก่งแล้วนะ ก็เพราะ พวก FC นี่แหละ ที่เข้าไปจี้ที่เข้าไป ติเพื่อก่อ เมื่อคืนนี้ใส่ชุดสีทอง แล้วก็ กิ๊บติดผมนะ ผมยาว รู้สึกถูกใจมาสองคลิปแล้วล่ะ แล้วก็มีผีเสื้อเป็นสีทอง ใส่ชุดสีทอง ผีเสื้อสีทอง นะสามตัวอยู่บนหัวเรา นี่ของพี่รันมีตัวเดียว เห็นไหมคะ นะ บางทีน้องเอนจี้ก็ บางครั้งก็รีบ บางครั้งแต่งหน้าก็รีบ บางครั้งก็แต่งหน้าสวย บางครั้งก็แต่งไม่สวย ก็ ฝีมืออย่าให้ตกนะคะน้องเอนจี้ ต่อไปเราจะได้ก้าวไปเป็น ได้แต่งหน้าลูกสาวเรา ถ้าน้องลูกสาวเราติดอันหนึ่งอันดับ ตอนนี้ติด12ของโลก ถ้าลูกสาวเรา น้องเอนจี้ก็ปังไปด้วย พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพี่รันส่งพวงมาลัยไปให้ แล้วก็ คนเราจะเปลี่ยนความคิด คนให้ทั้งโลกจะเปลี่ยนความคิดทั้งโลก ให้ได้ภายในหนึ่งวันเป็นไปไม่ได้ เราก็เหมือนกัน เราต้องพัฒนาตัวของเราเอง พัฒนาไปเรื่อยๆ การแต่งหน้าการทำผม save ลูกสาวเรา แล้วก็รู้สึกว่าน้องแอนจี้โอเคนะคะ แต่บางครั้งก็แต่งรีบรีบก็จะแต่งไม่ค่อยสวยนะคะ ในการเร่งรีบ ก็พยายามใช้เวลาให้มีประโยชน์นะคะ ให้ลูกสาวเราสวยทุกวัน สวยทุกครั้งว้าวทุกช็อต แล้วก็เราก็จะได้เป็นช่างแต่งหน้าอยู่แถวหน้าของเมืองไทย พี่รันเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะพี่อนุวัฒน์เอาพี่รันเป็นแรงบันดาลใจครับ เนี่ยถึงว่าเข้ามาหาพี่รันบ่อย แล้วก็ไปช่องพ่อโจ ไปช่องน้องโจ ไปช่องอุ๋งอิงไปบ่อยมากพี่อนุวัฒน์เนี่ย รู้สึกเป็น FC ของเรามาตั้ง10 เดือนเลยนะ เนี่ย เริ่มตั้งแต่หลังห้านแล้วมาเพิ่งสมัคร เพิ่งมาทำ YouTube โอเคเลย ช่วยกันนะคะ ช่วยกันไปให้กำลังใจพี่อนุวัฒน์กดไปเลยค่ะ100 กว่าท่านอยู่ในเนี้ย สายแอบข้างนอกก็สามารถกดได้นะ ให้100ท่านสามารถไลฟ์สดได้500ท่านสร้างรายได้ได้ 3,000 ชั่วโมงนะคะทำ3,000 ชั่วโมงสร้างรายได้ได้ ติดตามมาแล้วจ้ะขอบคุณครับน้องคนหลง <coughs> พี่สมศักดิ์ฝากด้วยนะคะพี่อนุวัฒน์พี่สำเรือง ทิ้งช่วงแป๊บหนึ่ง ขอน้ำอุ่นก่อน คุยนานบ่ได้เด้อคุยสักชั่วโมงหนึ่งก็ลง เดี๋ยวก็ไปขึ้นอีกชั่วโมงหนึ่ง หาคลิปลงก่อน